การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ว่าในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ คนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ ก่อนอื่นนะครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในวันใด เพราะการนับวันเกิดตามหลักโหราศาสตร์ไทยกับตามหลักสากลนั้นจะมีความต่างกันอยู่เล็กน้อยครับ คุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาเกิดว่าเกิดกี่โมง และตามด้วยวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้ครับ ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในวันใดตามหลักโหราศาสตร์ไทยครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับ และจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ ในครั้งนี้ครับเราเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ครับหนึ่งจนถึงสิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นกำลังจะก้าวหน้าหรือว่ากำลังจะมุ่งไปในทิศทางที่ดีนะครับไพ่สามคทาครับจะพูดถึงการที่การทำงานการทำสิ่งต่างๆนั้นมักจะเป็นไปได้ด้วยดี มีเกณฑ์ที่จะเดินทางติดต่องาน มีเกณฑ์ที่จะพบปะผู้คน และได้รับการช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนในเรื่องงานนะครับ การทำสิ่งต่างๆจะดำเนินไปได้เป็นอย่างดีครับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นต้องบอกว่าในดวงชะตาการงาน การงานจะเป็นไปได้แล้วก็มีโอกาสที่จะพบกับโอกาสใหม่ๆในเรื่องงาน บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ ได้รับโอกาสใหม่ บางคนมีเกณฑ์ได้รับข้อเสนอที่ดีในเรื่องงาน จากผู้คนรอบข้างที่เข้ามาพบ เข้ามาเจอคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ กันยายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับในดวงชะตาการงานมีโอกาสที่ดีในเรื่องงานครับ แต่ก็จะมีความวุ่นวายหรือว่ามีปัญหาบางอย่างที่เข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ด้วยเช่นกัน ไพ่ Temperance ครับ จะพูดถึงอะไรหลายๆอย่างที่ดูจะยังไม่เข้าที่ไม่เข้าทางนัก แล้วก็มีเกณฑ์ที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะเจอกับปัญหาต่างๆในเรื่องงานได้ แต่ในขณะเดียวกันครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่อาจจะท้าทายความสามารถท้าทายศักยภาพของคนเกิดวันอาทิตย์ แล้วนำพาคนเกิดวันอาทิตย์ไปสู่โอกาสใหม่ๆในเรื่องงานนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วบางคนมีเกณฑ์ย้ายงานเปลี่ยนงาน บางคนมีเกณฑ์โยกย้ายตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบครับ แต่ว่าไม่ต้องกังวลใจไปนะครับ เมื่อทุกอย่างลงตัว ทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง ทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีได้อย่างที่มันควรจะเป็นครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์จึงเรียกได้ว่า หนึ่ง จนถึง สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นอยู่ในช่วงของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง และแน่นอนครับว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี เพราะฉะนั้นขอให้คนเกิดวันอาทิตย์นั้นมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจทำงานที่ตัวเองต้องทำอย่างเต็มที่นะครับ แล้วการเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลดีกับคุณอย่างน่าฉงนครับ ดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปครับ เรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับ วันหนึ่งจนถึงสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ครับ หนึ่ง จนถึง สิบ กันยายนนี้ต้องบอกว่าดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาในช่วงเวลาที่ผ่านมาจะมีหลายๆท่านนะครับที่การเงินอาจจะมีปัญหา มีความติดขัดการเงินไม่พอใช้เงินขาดมือ พอมาในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ กันยายนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่การเงินนั้นดีขึ้น มีเกณฑ์ที่การเงินนั้นจะมีเงินให้จับจ่ายใช้สอยได้อย่างคล่องตัวขึ้น หมุนเงินได้คล่องตัว เรียกได้ว่าการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา บางคนมีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสใหม่ๆทางการเงินผ่านเข้ามาทางคนใกล้ชิด คนใกล้ตัวก็เป็นได้เช่นกัน บางคนมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้ที่มาจากช่องทางที่ไม่คาดคิด ช่องทางที่ไม่คาดฝัน มีรายได้ที่มาจากช่องทางใหม่ๆ ก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ครับ ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบกันยายนนี้จึงเรียกได้ว่าดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นกำลังจะแปลเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะครับไพ่เดอะสตาร์ครับไพ่ใบนี้พูดถึงความหวังนะครับจะพูดถึงในเรื่องเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ว่าคนเกิดวันอาทิตย์นั้นสามารถที่จะจัดการกับปัญหาการเงินของตัวเองที่มีมาแต่เก่าก่อนได้เป็นอย่างดี ใครที่เคยมีปัญหาทางการเงินก็จะสามารถจัดการกับปัญหาการเงินเหล่านั้นได้ บางคนมีเกณฑ์จะปิดหนี้ปิดสินบางส่วนได้ หรือว่าหาทางแก้ไข หาทางจัดการกับปัญหาทางการเงินทำให้ตัวเองนั้นไม่เดือดร้อนก็ได้เช่นกันนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบกันยายนนี้ มีเกณฑ์ครับที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะเปลี่ยนแปลงสถานะทางการเงินของตัวเองให้อยู่ในจุดที่ดี อยู่ในจุดที่สบายใจหรือว่าอยู่ในจุดที่ตัวเองนั้นไม่เดือดร้อนในเรื่องเงินได้นะครับ ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ถ้าถามถึงเรื่องของโชคลาภ ดวงโชคลาภแม้ไม่โดดเด่นแต่มีเกณฑ์เสี่ยงโชคได้ไม่ติดขัดอะไร เพราะฉะนั้นคนที่คิดจะเสี่ยงโชคก็ดูให้ดีดูเอาตามพอเหมาะพอสมก็แล้วกันนะครับดวงชะตาการเงินผ่านไปครับ ดวงชะตาการเงินที่ดี อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับ เอาล่ะครับ ดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปเรามาดูกันที่ดวงชะตาความรักครับ ว่าหนึ่งจนถึงสิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ครับหนึ่งจนถึงสิบกันยายนนี้ไพ่ราชินีแห่งจันทร์นะครับ ไพ่ใบนี้เราจะพูดถึงการเตือนให้คนเกิดวันอาทิตย์นั้นต้องระวังครับ ระวังในเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ มีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับปัญหาการนอกใจจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งครับ เรียกได้ว่าต้องระวังให้ดี ระวังในเรื่องของการที่จะมีใคร เข้ามาเป็นมือที่สามในความรักความสัมพันธ์ของคุณ หรือการที่คุณนั้นเข้าไปเป็นมือที่สามในความรักความสัมพันธ์ของใครก็ได้เช่นกัน มีเกณฑ์ที่จะเกิดกรณีใดกรณีหนึ่งเกิดขึ้นกับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบกันยายนนี้ความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นยังอยู่ในช่วงเวลาที่แปรปรวนเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับคาดหวังอะไรไม่ได้ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบกันยายนนี้เพราะฉะนั้นคนเกิดวันอาทิตย์ก็จะต้องเตรียมตั้งสติตั้งรับสถานการณ์ต่างๆที่จะเข้ามาให้ดีนะครับส่วนคนโสดครับคนโสดยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอหรือว่าได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ส่วนใครที่มีใครเดินเข้ามาหาคุณในช่วงหนึ่งจนถึงสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ก็ขอให้ดูให้ดีดูให้แน่ใจรอบคอบให้มากถ้าคิดจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ครับเอาล่ะครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ผ่านพ้นไปนะครับก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้คนเกิดวันอาทิตย์นั้นมีสติแล้วก็รับมือกับปัญหาต่างๆด้วยปัญญาอย่าใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหาครับขอให้ก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีและก็มีชัยชนะเหนือปัญหานะครับมีจิตใจที่เข้มแข็งมั่นคงนะครับไม่อ่อนไหวไปตามสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเอาล่ะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับและสำหรับใครที่อยากจะเปิดดวงชะตาส่วนตัวแบบเจาะลึกในดวงของตัวคุณเองกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันอาทิตย์ทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ